ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนลอยคอ เฮ้ย รอคอยนะจ๊ะ เล่นมุกทำไม ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมได้สัญญิงสัญญากับทุกท่านไว้นะครับ ในตอน live stream นะว่าผมจะมาทำบทสรุปของการทำ ออฟแมว Haste นั่นเอง ซึ่งอธิบายก่อนนะ อธิบายก่อน ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหา อธิบายก่อนว่าทำไม Assassin สายกาตาถึงจำเป็นที่จะต้องออฟ Haste เพราะหนึ่งเลยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ลิงนะ สอง เราจำเป็นที่จะต้องใช้งูนะ เพราะสัตว์เลี้ยงสองตัวนี้จะดัน damage ให้เราได้สูงมากๆ รวมถึงของสวมใส่ในตัวนะครับ ถ้าหากว่าใคร <coughs> ที่ไม่ได้ใช้ทาริสนะ ทาริส crit damage เป็นทาริสขาวนะครับ แล้วมีความคิดจะเปลี่ยนมาใช้เป็นทาริส crit damage ไม่ว่าจะเป็นไบเซอร์ เป็นขากบ หรือจะเป็นหุ่นเชิดใดๆนะ ก็ให้บอกเลยว่าต้องมาดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าการออฟ Haste นั้นจะทำให้คุณขจัดเงื่อนไขต่างๆเลย หนึ่งเลยคุณจะได้ค่า Haste ที่ติดตัว สอง คุณจะได้ใช้ทาริส crit damage แน่นอน สาม คุณจะได้ใช้สัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม damage เราโดยตรงนะ ใช้คำว่าใช้สัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม damage เราโดยตรงที่ไม่ใช่หมาแล้วนะครับ เพราะหมานั้นบอกเลยประสบการณ์ตรง คือมีข้อมีข้อเสียใช้คำว่ามีข้อเสียเยอะมากๆนะครับ ในการที่จะใช้หมา แล้วมันมีค่า status ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะ คือ Final Pen เพราะฉะนั้นแล้วหมาไม่คุ้มเลยครับ ในการที่จะหนึ่งเลย ล่าบอส หรือจะ เค วี เอ็ม ใดๆก็ตาม มันไม่คุ้มเลยครับ ที่จะทำ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะทำบิวสาย Haste ใช้ Sonic Bow เอ่ยอะไรเอ่ย กรุณานะครับ โปรดกรุณามาดูคลิปนี้เถอะนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาดูแล้วมีเพื่อนอยากจะทำอยากจะเล่นบิวนี้สายนี้แชร์กันไปนะครับ เพื่อให้เพื่อนได้มีความรู้ทางด้านนี้นะครับ มาช่วยกันดูนะว่าอ่ะเอ้ยมันเป็นไปได้นะ มันทำอย่างนี้มันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าเนื้อหาเลยนะอ่ะมาเข้าเนื้อหากัน ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ว่าเราจะแยกเมืองนะ ทั้งมอลล็อกนะครับ ทั้งพายอนผมจะแยกนะหนึ่งเลยมอลล็อกจะเป็นออฟแมวมอลล็อกล้วนนะครับสองอ่าพายอนจะเป็นออฟพายอนสองช่องบวกกับออฟอัลเบอร์ต้าหนึ่งช่อง ทีเนี้ยในส่วนของพายอนอาจจะละเอียดอ่อนหน่อยในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของอ่าค่าพื้นฐานต่างๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองเมืองนะครับ จะมีเงื่อนไขเลยที่จำเป็นที่จะต้องทำเลย คือหนึ่งเลยคุณจะต้องปลุกออฟแมว Awake แปดให้ได้ <coughs> นะครับ สอง คุณจะต้องยัดการ์ดในสมุดให้แน่นมากๆ ให้แน่นมากๆของผมหมายความว่าคือคุณจะต้องยัดการ์ดทุกใบ ทุกใบที่มันเป็นค่า haste ทุกใบที่มันเป็นค่าลดไล่หรือจะเป็นค่า dex ก็ตาม คุณจะต้องใส่ทุกใบนะครับ แล้วคุณจะต้องมีค่าพื้นฐานในตัวนะครับ ในตัวนะ โดยที่ไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยงหรือใดๆก็ตามนะ อย่างน้อยนะครับ ห้าร้อย ขึ้นไปนะ ห้าร้อย ขึ้นไป ซึ่งอันเนี้ยของผมอะ อัป dex ยังครับ อัป dex อย่างเดียวนะ กับ อ่า ออฟแมว ออฟแมวนะ ไม่ใช่ออฟแมว กับยัดการ์ด อันเนี้ยผมได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ อันเนี้ยคือ dex กับยัดการ์ดอย่างเดียวเลย ไม่มีส่วนอื่นเลยที่เป็นค่า haste นะครับ เพราะจะมีค่า haste เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่นับอยู่แล้วนะ อันเนี้ยผมให้ดูตรง อ่า ค่า haste ดิบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าทำเงื่อนไขตามที่ผมบอกได้ คุณไปทำออฟเลยนะ มันจะเข้าในสูตรการคำนวณทุกอย่างตรงเป๊ะๆตามที่ผมบอกหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคำนวณสดๆให้ดูเลยว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ ไป อ่ะโอเค อันเนี้ยเมื่อกี้เห็นตัวเลขไหม ผมอะคำนวณคร่าวๆมาแล้วก่อนอัดก่อนที่จะอัดคลิปนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ออฟแมวที่มอลล็อกมีค่า haste ตั้งต้นที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด เราจะต้องปลุก Awake แปด ถูกไหม Awake แปด นั้นคือ เลเวล สิบสาม เลเวล สิบสาม เราทำสามช่องที่มอลล็อกนะครับ คูณ สาม คูณ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นี่คือตัวเลขอะไร หนึ่งจุดแปด คือค่าของการ Awake แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของออฟแมวนะ จะได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วเมื่อกี้จำเงื่อนไขผมบอกได้ไหม ว่าเราจะต้องมีค่าพื้นฐานในตัว ห้าร้อย อ่ะ ผมจะใส่ค่าของผมนะครับ ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด นะ บวก ห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เราจะได้ค่าตัวเลขดิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ ถ้าบวกกดอาหาร นี่ผมจำ จำผมไว้นะว่าทุกคนจำเป็นต้องกดอาหารนะครับ กดอาหารตัวเลขดิบนะ ตัวเลขดิบคือ หกสิบ นะครับ บวก หกสิบ เราจะได้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะ ทีนี้เราไปดูในตารางกัน ผมมีตารางให้ทุกคนดูนะครับ ให้ทุกคนจดจ้องและสนใจตารางสองตารางนี้เท่านั้นนะ นี่นะ นี่คือค่าตัวเลขดิบของค่า haste อันนี้คือ Final Haste Percent นะครับ ทีนี้เปิดตัวเลขเมื่อกี้ขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นี่คือค่าของการ awake และการยัดการ์ดเอ่ย dex เอ่ยในตัว นี่คือค่าทั้งหมดที่เราได้ นี่ของออฟแมวมอลล็อกนะจ๊ะ มีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะ เท่ากับ สิบหก วิ สิบหก วินะ สิบหก วิกว่าๆด้วยอะ แล้วยังไงต่อ หลังจากนั้นแล้วถ้าเรากดอาหาร สองเปอร์เซ็นต์ กดอาหาร สองเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เกือบเกือบหนึ่งวิ เราตีไปแล้วกันว่าเราได้เกือบเกือบสิบเจ็ดวิ ผมตีกลมๆเลยว่าเรา สิบหก วิไปเลย อ่ะ เราไม่ต้องบวกทีหลัง ตีขาดไว้ก่อน สิบหก วินี้ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะทำเงื่อนไขยังไงให้ได้ Sonic Bow เวล สิบ ถูกไหม นั่นก็คือเราจะต้องลดไล่ให้ได้ ยี่สิบสี่ วินาที อ่ะ เมื่อกี้เราได้ สิบหก วิ เราขาดอีก แปด วิหาจากไหนถูกไหม อันเนี้ยข้อเสียของสายนี้เลยที่ผมจะบอกให้ทุกคนเลยนะ ถ้าทุกคนไม่ยัดการ์ดนะครับ สมมุติว่าไม่ยัดการ์ดแล้วพึงพอใจที่จะใช้ Sonic Bow ไม่เต็มเวล สิบ ไม่จำเป็นต้องยัดการ์ด Haste เยอะขนาดนั้นนะ จะใส่ สอง ใบก็ได้ จะใส่ใบเดียวก็ได้ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนว่าจะใช้ Sonic Bow เวลไหน แต่อันนี้ผมจะอธิบายในส่วนของคนที่ต้องการจะใช้ Sonic Bow เวล สิบ และจะบอกข้อเสียนะครับ ก็คือคุณยัดการ์ด Dex Haste นี่เลย เพราะมันไม่ได้แพงนะ มันไม่ได้แพง คุณยัดการ์ดนี้ไปเลย สาม ใบ มันจะได้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากไหน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้เรามาดูตรงนี้นะ เราจะได้อีก เจ็ด วิถูกไหม เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ เราได้ สิบหก วิ เจ็ด วิรวมเป็นแล้ว ยี่สิบสาม วินะ ยี่สิบสาม วิแล้วนะ ก็เท่ากับว่าเราจะมีค่าลดร่ายอยู่ ยี่สิบสาม วิ แล้วใช้ Sonic Bow อ่ะ ผมบอกเลยเวล เก้า ใช้ได้แน่นอน ถ้ายัด สาม ใบนะครับ เวล เก้า ใช้ได้แน่นอน อ่า ยังไม่รวมถึงค่า Dex นะ ที่พอเลเวลเราสูงขึ้น เราก็จะเพิ่ม Dex ได้เพิ่มสูงมากๆ แล้วค่าลดร่ายเราก็จะสูงตาม ก็อาจจะปรับเป็นเลเวล สิบ ได้ในอนาคต หรือ หรือนะ ถ้าคนคิดว่ายังไม่พอใจ Dex Haste สาม ใบไม่พอใจ จะยัด Moonlight อีกก็ได้ Moonlight นะครับ Moonlight อันนี้คือการ์ดส่วนของอาวุธแล้วนะ อีก เจ็ดจุดห้า นะครับ อันเนี้ยค่า Haste ของคุณจะล้นทันที ถ้าหากว่าคุณยัดการ์ด Moonlight ที่อาวุธด้วยนะครับ ก็ลองไปประกอบการตัดสินใจดูว่าคุณจะพึงพอใจในส่วนไหนนะ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าออฟแมวของพายอน ไม่ใช่พายอน ออฟแมวของมอลล็อก มันมีข้อเสียตัวใหญ่ๆ คือมันพึ่งค่าอ่าของ Final Haste ในส่วนของการ์ดเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครก็แบบว่าไม่ได้มีงบสูงที่จะทำมอลล็อก เอ้ยไม่ได้ทำพัมพายอนหรืออวตารก็ลองพิจารณาของออฟมอลล็อกได้นะครับ แล้วก็พิจารณาในส่วนของการ์ดด้วยนะ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ พิจารณาในส่วนของ Sonic Bow ด้วย ถ้าคุณพึงพอใจที่จะไม่ใช้เวลสิบนะจ๊ะ นี่ส่วนของมอลล็อกนะทุกคน โอเค แล้วเดี๋ยวไปต่อที่พายอนกันดีกว่านะพายอนทีเนี้ยเรื่องของพายอนมันละเอียดอ่อนมากๆ ผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละช็อตนะทุกคน พายอนอ่ะ ผมวิ่งเดี๋ยวเอาวิ่งไปให้ทุกคนดูนะ แต่จริงๆแล้วผมรู้อยู่แล้วว่าค่ามันบวกเท่าไหร่นะ พายอนนะครับ พายอนนี้ <coughs> จะบวกค่า haste ตั้งต้นให้เรา สามสิบ เราทำสองช่องใช่ไหมทุกคน ผมบอกไว้เลยนะ ว่าการทำพายอนไม่จำเป็นต้องทำสามช่องนะครับ ไม่จำเป็นนะ ทำสองช่องพอนะครับ สองช่องนี้เราคูณเวลสิบสาม คูณสอง นี่คือสองช่อง คูณ awake อีก หนึ่งจุดแปด นะครับ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ <coughs> ยังไม่หมดนะ ทุกคนยังไม่หมด ทีนี้วิ่งไปดูที่อัลเบอร์ตา วิ่งไปดูอัลเบอร์ตา เพราะเราต้องออฟอัลเบอร์ตาด้วยหนึ่งช่องนะครับ จำไว้นะ ค่าของเรามีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะครับ ทุกคนจะแบบว่า เอ้ย เมื่อกี้มันของมอลล็อกมันเยอะกว่า จริงๆ คุณผมจะบอกให้ว่า ผมคำนวณมาแล้วที่สูตรเนี้ย สูตรพายอนสองช่องอัลเบอร์ต้าหนึ่งช่อง คือสูตรคำนวณที่เยอะมากๆนะจ๊ะ เราจะได้ค่า haste นะ ค่า haste ที่ increase แล้วเนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จำไว้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ นะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ คูณ สิบสาม เราจะได้ ยี่สิบจุดแปด เปอร์ คูณอีก หนึ่งจุดแปด เราจะได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ลิ้นพันกันหมดละ สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่ นะ สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่ จำไว้นะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ บวกกับ สามสิบเจ็ดจุดสี่สี่ เปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยยี่สิบห้า เห็นไหม พอเราเอามารวม ปึ้ง เราได้ค่า haste ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะทุกคน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นี่เฉพาะออฟแมวนะจ๊ะ และรวม awake แล้วด้วยนะ ทีนี้เรายังไม่รวมอะไรรู้ป่ะ เรายังไม่รวมในส่วนของค่าตัวเลขดิบในตัวของเราเองที่ผมบอกแล้วว่าต้องยัดการ์ดและอัปเดตนะ ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ผมบวกอีก ห้าร้อยยี่สิบแปด เราจะได้ค่า haste ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยห้า สิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เนี้ยลองไปดูในตารางทุกคน ตาราง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่ามันเกือบ สองพันห้าร้อย เนี่ย อ่ะ ตีง่ายๆเลย ผมกินอาหารบวกอีก หกสิบ สองพันห้าร้อย แล้วทุกคน เนี่ยเรามีค่าตั้งต้นของอ่าค่า haste เนี่ยลบอยู่ที่ สิบเก้า วิละ สิบเก้า วิละ เราขาดเท่าไหร่ เราขาด ห้า วิ ถูกปะขาด ห้า วิเนี่ย หาจากไหน หาจากไหน การ์ดเลยครับ การ์ดเลย สมมุติว่าผมผมใส่ Drake Haste สองใบ สมมุตินะ ใส่ Drake Haste สองใบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เพราะมันใบละ หกเปอร์เซ็นต์ ถูกปะอ่ะ เปิดให้ดู ทุกคนจะได้ไม่งง เปิดให้ดู เนี่ย สองใบ สิบหก เปอร์ นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สิบหก เปอร์ สิบสอง เปอร์ นะจ๊ะ สิบสอง เปอร์เนี้ย บวกกับการกินอาหารอีก สอง เปอร์ มันจะได้ สิบสี่ เปอร์ งั้นไปดูกัน เนี่ย เอาง่ายๆเลย แค่ สิบสอง เปอร์อะก็เต็มแล้วทุกคน สิบสองจุดห้า เนี่ย สองใบเนี่ยก็เต็มแล้วทุกคน ไม่ต้องอะไรมากเลย ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องเสียของอ่าสล็อตการใส่การ์ดเยอะเท่ากับออฟมอลล็อกนะ แล้วเราก็สามารถใส่การ์ด damage ได้เต็มที่ ผมบอกเลยว่าถ้าคนมีงบสามารถที่จะทำออฟแมวของพายอนและอัลเบอร์ตาได้นะ ผมบอกเลยว่าทุกคนจะสู่แสงสว่างนะครับ แสงสว่างของชีวิตเราจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราทำพายอนและอัลเบอร์ตาได้สำหรับคนที่ทำได้เท่านั้นนะ ถ้าคนที่แบบว่า เอ้ยพี่ผมไม่ได้มีงบสูง ไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้น ไม่จำเป็นจะต้องตามนะครับ ไปทำมอลล็อกก็ได้นะ อันเนี้ยที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะได้เอาไปตัดสินใจกันว่าคุณจะเลือกใช้ออฟเมืองไหน เพื่อที่จะทำให้ดัน damage เราได้สูงมากๆ เพราะหนึ่งเลย ผมประสบการณ์ตรงเลย ผมใช้หมามา ผมรู้สึกว่าเงินที่ลงทุนกับการทำหมาไม่คุ้มเลยครับ ไม่ไม่ได้มีความคุ้มค่าเลยกับ damage ที่เราได้มา ถ้าเทียบกับทาริสขาว ทาริสยันน่ะ ผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาแล้วก็ได้ไปนั่งคำนวณมาในการทำบิวต่างๆของ Assassin ในความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ที่จะทำให้เรา Sonic Bow ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วทำ damage ได้เต็มที่ที่สุด นี่คือสายที่ดีที่สุดแล้วณเวลานี้ของ Assassin ที่จะต้องต้องทำ Off Haste นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะ หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้เติบโตกันในอนาคตนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะ ใครที่จะทำหมาแล้วได้ดูคลิปนี้แล้วบอกไว้เลยนะครับว่าหยุดก่อน หยุดก่อนนะจ๊ะ คุณดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปทำบิวของตัวเองนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เลยในส่วนของอ่าการทำออฟแมวนะจ๊ะในในการทำออฟแมวนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น Assassin นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่น ROX นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Moon Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ แล้วก็ live stream นะ ออกมาอีกในอนาคตนะครับ ก็วันนี้พอแค่นี้นะครับ เพราะว่าเจ็บคอแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าพูดรู้เรื่องไหมนะ ก็ยังไงก็ถ้าผมขาดตกบกพร่องใดๆไปขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคำถามในส่วนที่ผมขาดตกหล่นไปในคลิปนี้ เอาไปถามได้ใน live stream นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะ สวัสดีครับ